รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับพี่ปังค่ะ
น้องเมจิครับในรายการ CEO ซี้ปึ๊กครับ
กับ CEO ซี้ปึ๊กค่ะ เป็นไงคะ
เมจิเห็นไหมเรากำลังรอยักษ์ใหญ่ของมอเตอร์โชว์กลางปี แล้วก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่
โอ้โห
33 ของมอเตอร์โชว์แล้ว จะไปพบกับตัวจริงเสียงจริงคือคุณประจินเอี่ยมลำเนาคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผู้นี้ ยิ่งใหญ่ที่สุดในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยเลย
อุ๊ยรถคันนั้นหรือเปล่าคะเบลเล่อะค่ะ
ใช่แล้วเบนเล่คันนั้นแหละมาถึงแล้ว โอ้โห โอ้สวัสดีครับพี่ตุล
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เปิดตัวเนี่ย แบบ กันเองนี้แล้วบอกคุณผู้ชมว่า พี่ประจินอิ่มลำเนาเนี่ยจริงๆแล้วคือชื่อพี่ตุลแต่ไม่ค่อยมีคนเรียก
ครับ
กันแหละพี่จินเพราะนี่อันนี้บอกว่าต้องรู้จริง
ครับ ครับ
แต่ว่ารถคันนี้ ทำไงผมจะได้มีโอกาสขับบ้างเนี่ย
ก็เอาไปขับ
มันสวย
นี่ไงคะ
ได้เลย
เหลือเกินครับ
แต่แตะแต่
จริงครับพี่ขออนุญาตเจิมนิดหน่อยได้ไหม
ได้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  ครับ
ว่าแต่ว่าก่อนพี่มาถึงเนี่ยนะผมแอบไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์รถยนต์ของพี่แล้ว
ครับ
มึนไปหมดลายตาไปหมดไม่รู้อยากจะขับคันไหนทุกคันมันมีค่าที่โดยเฉพาะคันนี้โอ้โหผมมองแล้วอึ้งไปเลยฮะ
รถเยอะมากแล้วก็มีหลายแบบ
ครับ
อันนี้มีประวัติความเป็นมาไงครับ
อันนี้ของ เดิมทีเป็นของคุณตาพญาผมเจ้าพญารามราคบนะ
อ๋อคุณตา เจ้าพระยารามราคบโอ้ท่านดังมากเลย
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคันนี้มีความผูกพันในเรื่องของ เป็นสายเลือดหรือว่าไง
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องคุยกันมากมายเลยถ้างั้นต้องขออนุญาตนะคะเข้าไป
ครับ ไปได้ไหมครับ ขออนุญาตเข้าข้างในได้ไหมครับ
ครับครับ
เยี่ยมชมในบ้าน
ขออนุญาตเจ้าของบ้านนำเลยครับ
ครับได้ครับ
เอ้า นั่นรูปหล่อสมเด็จพระบรมนี่ครับ
ครับเพราะว่า ตอน มอเตอร์โชว์ครั้งแรกนะครับ
อ๋อ
ท่านก็เสด็จไปเปิดให้
อ๋อ
ครั้งแรกสวนลุมครั้งที่สองสวนอัมพรครั้งที่สามสวนอัมพร
ครับ
ท่านก็เสด็จไปเปิดงานให้ก็เป็นสิ่งที่
โอ้ เป็นสิริมงคล
ทำให้ผมประสบความสำเร็จใช่ไหม
ถือว่าพระองค์ท่านทำให้
ครับอันนี้ฮะ
กลางปีของพี่นี่มีความยิ่งใหญ่เจริญก้าวหน้าทุกวันนี้
ครับครับ แล้วท่านเองท่านก็ส่ง ชอบเรื่องรถเรื่องอะไรพวกนี้ชอบความเร็วพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับใช่ไหม
อ๋อครับ ครับ ทราบว่าบ้านนี่พี่ดูแลการดีไซน์การออกแบบ interior ที่ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเนี่ยเพราะว่าผมชอบด้านนี้แต่ไม่ได้เรียนด้านนี้มานะ
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เรียนอยู่ พ่อช่างแล้วก็ชอบ
<coughs> เนอะ
นี่ ก็เลยแต่งเองหมดของทุกชิ้นผมซื้อเองหมดก็อย่างรูปม้ารูปอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
ชอบม้าเพราะอะไรฮะ ผมเคยไป ดู โหนบอกว่าดูลายมือผมเนี่ย
ครับ
บอกผมเนี่ยเป็นพวกอะไร running horse คือต้องวิ่งตลอดชีวิต
อยู่เฉยไม่ได้อยู่เฉยไม่เป็น
ผมเลยต้องอาศัยม้าเพราะม้านี่มีพละกำลังก็ดู เจงกิสข่านพวกนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ที่ตีไปใช้ม้าทั้งหมดเลย
ใช่ ไปปราบถึงยุโรป
ค่ะ
ใช่ไหมฉะนั้นม้านี่มีพลังมาก
รบไปถึงยุโรป ครับ
ทราบมาว่านะคะท่านเป็นกลุ่มแรกๆที่มาสร้างบ้านตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และนี่เป็นหลังที่เท่าไหร่คะ
หลัง อันนี้หลังที่12หลังที่ 12ริมสนามกอล์ฟมี3หลัง
12 ค่ะ
แล้วก็ริมน้ำมี7หลัง แล้วตรงนี้มีอีก2หลัง
แต่ที่ฟังเนี่ยบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่ามีไว้เฉยๆนะประดับบารมีแต่มีใช้ประโยชน์หมดเลยนะ12หลังนี่
ผมไว้รับรองเพื่อนนะรับรองแขกผมก็มีอย่างประธานบริษัทรถ
ค่
ประธานบริษั
อย่าง
ะ
ทรถยนต์ทั้งหลายนี่มาพักหมดเลย
ประธานอีซูซูประธาน
ค่ะ
มิตซูใช่ไหมประธานเมอร์เซเดสเบนซ์
ครับ
ค่ะ
พวกนี้ BM พวกนี้มาพักที่นี่
จะมาพักที่นี่หมดเลย เป็นหน้าที่ host เนี่ยยอดเยี่ยมมาก
<laughs> ดูแลดีมากเลย
มีบ้านให้กับประธานบริษัทยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
ประธานฮอนด้าก็มา
แต่ละหลังเลย ความเป็นมาของกลางปีเนี่ยมัน 42 ปีก็ถือว่าโหถ้าเป็นกลางคนแล้วนะถ้าเป็นอายุคนนะ และที่สำคัญเนี่ยมาบุกเบิกมอเตอร์โชว์33 ปีต้องบอกในยุคนั้นอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเราเนี่ยวุ่นๆแล้วเราก็ไม่ได้ผลิตรถเองเลยไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
ค่ะ
แล้วถือเป็นความกล้าดีเดือดนะทำอะไรแบบที่ว่า เหมือนกับว่าที่บอกว่าคนอื่นเขาไม่คิดจะทำอ่ะไม่กล้าทำอ่ะ
คือเราเองมีความหนึ่งทะเยอทะยานสองแล้วก็อยากจะทำอะไรให้มันเป็น ยิ่งใหญ่ ในตัวเองเราคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราทำงานเล็กเนี่ยไม่มีใครสนใจเราหรอก
ครับ
เราต้องทำงานใหญ่แล้วทำอะไรที่ไม่มีใครก็ทำกันใช่ไหมผมก็ได้มีโอกาสทำหนังสือแล้วเนี่ยก็
อืม ครับ
เดินทางไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปอะไรพวกนี้ก็ได้เห็นงาน
ครับ ครับ อืม
มอเตอร์โชว์เห็นอะไรพวกนี้มาใช่ไหมเราก็เลยมีความคิดความอ่านว่า
ครับ
มันถึงเวลาแล้ว
ครับ
ที่ประเทศไทยเราเนี่ยควรจะมี
ครับ
เรื่องของมอเตอร์โชว์ก็ดีเรื่องสนามแข่งรถเรื่องพวกนี้
อืม
ผมเลยเริ่มทำมอเตอร์โชว์ด้วยทำสนามแข่งรถด้วยอะไรพวกนี้เป็นคนแรกที่ทำ
อืม ครับ ครับ
ทั้งนั้นเลยเพราะว่าการที่เป็นคนแรกทำเนี่ยถามเหนื่อยไม่เหนื่อย
อืม
แล้วก็บางครั้งเนี่ยคนไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ผมเป็นคนที่อ่านหนังสือมากแล้วมีข้อมูล
อืม ครับ
ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตมากเรากี่ปีใช่ไหม
อืม
ฝรั่งในยุโรปเติบโตมากเรากี่ปีแล้ววันหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ต้องเดินตามเข้าไป
อืม
จากแรงบันดาลใจก็อ่านหนังสือของ รัชกาลที่5 ใช่ไหม
ครับ
ที่ท่านเขียนถึงอะไรถึงพวกนี้อยู่ตอนท่านเสด็จยุโรปครั้งแรก
อืม การเสด็จประพาสยุโรปต่างๆก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์พัฒนาประเทศด้วยทำให้พี่ตุลมีแนวความคิดแบบนั้นควรจะเราไปดูงานต่างๆที่ควรจะนำเอากลับมาให้เกิดประโยชน์ในประเทศด้วย
ข่าวอะไรพวกนี้ นะ เราก็คิดกันถ้าไม่มีใครทำเนี่ยเรามีโอกาสเราต้องทำ
อืม
ผมฉกฉวย
ครับ
ผมไม่เป็นฉกฉวย
อ่า
แล้วเราเป็นคนกล้า
อ่า
คือมนุษย์เราเนี่ยมีแต่ความกลัวคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยกลัวสิ่งที่เขากลัวเขาไม่รู้ไง
อ่า เออ
ถ้ารู้แล้วไม่น่ากลัวทุกอย่าง
อืม
ใช่ไหมที่ถ้าเรามีความกล้าแล้วเราอ่านหนังสือมากเรามีข้อมูลเนี่ยมันเหมือนเราเรียนประวัติศาสตร์
อืม อื ม
ใช่ไหมเราก็รู้ว่าความผิดพลาดเกิดจากอะไร
อืม
แต่เราก็ต้องทำขึ้นมาเพราะวันนึงมันก็ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
แล้วสิ่งที่เราทำก็มีบ้างนะครับบางอย่างที่เราก็ผิดพลาด
ครับ ครับ
บางอย่างออกหนังสือมาเร็วเกินไป
อืม
หนังสือวิกลี่เนี่ยผมบอกมาเร็วเกินไป
ครับ
ใช่ไหมก็ปิดตัวเองไปเราก็ต้องทำแต่รายเดือน
อืม อืม
ใช่ไหมพอตอนหลังข่าวมากเราทำวิกลี่ได้
อืมอืม
ใช่ไหมพอมีการแข่งรถมีอะไรมีบริษัทรถเข้ามาแข่งมีรถเติบโตขึ้นมาพวกนี้แล้วการจัดงานมอเตอร์โชว์ของเราเนี่ยเนื่องจากอุตสาหกรรม
ครับ
ยานยนต์ในบ้านเรารัฐบาลสนับสนุน
อืม
ให้ ไม่สามารถจะนำ ชิ้นส่วนจากต่างประเทศเข้ามาได้ต้องทำชิ้นส่วนในเมืองไทยเรา
อืม
ใช่ไหมตั้งแต่ 55% 60% มาอะไรพวกนี้
อืมอืม ครับ
เพื่อโอกาสให้ภาษีถูก
ครับ
แล้วการเจริญเติบโตในบ้านเราเติบโตตั้งกำแพงภาษีไว้
ครับ
ใช่ไหมเราก็คิดว่าทำตรงนี้แล้วเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ต้องเติบโตเราก็เลยต้องมีงานมอเตอร์โชว์มารองรับ
อืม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 
ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ประจวบเหมาะกัน
อืม แล้วมีอันหนึ่งเมย์พี่ไปอ่านในอุดมคติในการทำงานของ
ค่ะ ค่ะ
ตนนี้ไขขยายความจริงได้ไหมว่าพี่ตุลมีแนวมีปรัชญาในการทำงานไงที่บอกว่าจริงๆแล้วเราทำ30 ปีเท่ากับเราทำแค่10 ปีแต่ถ้าเราทำ16 ชั่วโมง20 ชั่วโมงเท่ากับเราทำครบ30 ปี
ครับ
มันเป็นไงขยายความตรงนั้นหน่อยสิ
คือคนไทยเนี่ยนะ
อืม
เวลาทำงานแล้วเนี่ย ชอบ ทำงานน้อยพักมาก
เออ
ใช่ไหมฮะแล้วก็
หยุดยาวๆเออ
แล้วเวลาใครชวนไปไหนก็ไปเย็นงานเลิกปุ๊บชวนไปกินเหล้าก็ไปเห็นเพื่อนไปกินแล้วก็ไปไปกินเลี้ยงก็ไปเสาร์อาทิตย์ก็หยุดไปเที่ยวไปอะไรพวกนี้
อืม อ่า อืม
ผมมานั่งมองดูว่า ชีวิตคนเราเนี่ยเสียไปตรงนี้หมดผมไปเห็นคนญี่ปุ่น
อืม
นะฮะเราไปต่างประเทศเนี่ยเราพักโรงแรมเรามองไป
ครับ
ฝั่งตรงข้ามมีห้องมี
ครับ
สำนักงานอยู่
อ่า
2-3 ทุ่มเขายังนั่งทำงานอยู่เลยใช่ไหมแล้วผมรู้จักหมี่ถ้วยตอนนี้ไง
ยังเปิดไฟอยู่เลย อ่า อ่า
เขาเอามาเปิดน้ำร้อนแล้วก็นั่งกินนั่งทำงานต่อถึง4
เออ
ทุ่มผมบอกไอ้พวกนี้มันบ้าอะไรมัน
เออ
ตามตึกตามเปิดไฟสว่างหมดผมบอกไอ้ญี่ปุ่นที่เขาเจริญได้เพราะว่างานไม่เสร็จเขาไม่กลับบ้านแต่คนไทยไม่ได้เลย
อ่า อืม เออ
พอเย็นปุ๊บกลับไปกินเหล้าไปกับเพื่อนไปเฮฮา
ถึงเวลาปั๊บ clock out ออกเลยอ่า อืมอืม
ใช่ไหมผมได้ตัวอย่างตรงนี้มาเนี่ยผมก็มาทำงานดึกเลย
อืม
ทีเลิกตี 1ตี 2
ครับ
เสาร์อาทิตย์ทำด้วย
ครับ
ใช่ไหมผมแทบไม่มีวันหยุดเลย
ครับ
แล้วพอทำงานหนักๆเข้าเนี่ยติดงาน
อ๋อ ครับ
เหมือนคนเที่ยวเนี่ยติดเที่ยว
เออ เอาแต่นี่เป็นประโยชน์ให้กับคนนะเพราะรายการเราเนี่ยเรามุ่งเน้นให้คนได้สาระจริงๆว่า
เนี่ย
ค่ะ
พวกที่มากด้วยความสำเร็จเนี่ยเขามีเส้นทางชีวิตอย่างไร
ใช
แต่ละท่านนี่มาไม่เหมือนกันแต่แน่นอนจุดผลสำเร็จที่เกิดขึ้นมันเป็น
่
อย่าไปฝันว่าแทงลอตเตอรี่
ความที่ภาคภูมิใจ เออไอ้เรื่องพวกนั้นตัดออกไปเลย
แล้ว อย่าไปตัดพ่อแม่ไม่ร่ำรวยทำไมเกิดมาจนไม่ใช่เลยอยู่ตัวเอง
อืม อืม
ทำสิทำมาก็ได้นี่ไม่ทำไง
อ๋อ
เออ
ไป รอซื้อลอตเตอรี่รัฐบาล
แต่มันมีอันหนึ่งที่คนบอกว่า
รอไปรอโชคบอกโชคดี
บางคนเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาอยากจะทำนะแต่เขาไม่รู้เขาจะเริ่มอะไรจะทำอะไรตรงนี้จะไปเลย
ตรงนี้เริ่มเลย ช้างม้าวัวควายยังฝึกได้หมีเนี่ยเขายังฝึกที่รัสเซียใช่ไหม
อืม อืม
ให้มาเล่นละครสัตว์ได้
อืม
คนเราถ้าไม่รับการฝึกเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอก
อืมอ๋อนี่จริง
ใจไม่ชนะ
ก็ต้องฝึก
ใจไม่ชนะอยากคน
ๆต้องเอาชนะใจแล้ว
ค่ะ
เรามีความอยากอย่างเดียว
ก็มุ่งมั่น
เห็นเขาทำงานอยากแต่พอลงไปทำแล้วง่วงนอนบ้าง
แต่ไม่ได้ทำ
เออขี้เกียจ
ลูกเลิกร้องกระจองงอแงเลยเนี่ย
อืม ไม่เอาเออ
หมดไปตรงนี้เลยเขาไม่สามารถจะคัดตรงนี้ได้ผมนี่คัดเลยนะ
อืม อืม อืม
ผมบอกกับภรรยาผมไงว่าคุณมีหน้าที่ดูแลเลี้ยงลูก
อืม
ผมมีหน้าที่ทำงานหาเงินคุณจะเปลี่ยนรถคุณจะซื้อบ้านคุณจะส่งลูกไปต่างประเทศเป็นหน้าที่ผม
อืม
ดังนั้นต้องให้ผมออกไปหางาน
เออ
ไปทำงานผมอยู่บ้านนอนดูทีวีหนุนตักคุณไม่ได้เลย
อืม <laughs> ไม่ productive
ก็อยาก
<laughs>
เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์
ให้พักผ่อนไงคะ
นี่ภรรยาผมเขาก็กล้าไงเขา
เออ
เหมือนกับว่าดีแล้วมารับใช้เนี่ย
อืม
ไปเป็นทาสฉันแล้วกันเธอไปทำงาน <laughs> ไปทำงานไปเลี้ยงฉันแล้วกันฉันจะดูแลอยู่บ้านได้เขาเข้าใจผมเนี่ย
อืมต้องทำในสิ่งที่มันฉีกแนวแล้วก็ค้นพบตัวตนให้ได้อืม
ใช่ไหม ฮะ ฮะ
ค่ะ
แหมนะ
แล้วก็ปัญหานะคะ
อืม
ในการทำมอเตอร์โชว์สิ่งแรกเลยโอนแบบปัญหาหลักต้องเจออีกแล้วปีนี้
ทุกอย่างมีปัญหาหมด
ยังไงพี่ เออ
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาเลยอยู่กับคนเนี่ยคนในสร้างปัญหา
เออ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราเจอปัญหาแม้กระทั่งธรรมชาติเนี่ยก็สร้างปัญหาให้กับเราน้ำท่วม
เออ
ค่ะ
แต่อะไรพวกนี้เราต้องเป็นนักแก้ปัญหา
อืม
คือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาวันนี้คุณต้องแก้มีที่เกิดขึ้นมาวันนี้เนี่ย
ค่ะ
4-5 อย่างเนี่ยคุณต้องแก้ได้หมดแก้หมดก็ติ๊กไปแก้วันพรุ่งนี้บางคนเนี่ยเจอปัญหาโดดหลบ
อืม
วันนี้ก็2
ค่ะ
3 4 ถาโถมจน
มันก็หมักหมมเยอะ
ไม่รู้จะแก้ยังไง
ก็แก้ที
แ
อืม
ละอย่างไป
ล้วคนเราถ้าไม่เคยแก้ปัญหาจะไม่รู้กลัว
ค่ะ
ปัญหาแล้วบางคนซื้อเวลารอให้ฟ้ามาผ่าก่อนมันจะ
อืม
สะสมไปเรื่อยผมแก้หมดผิดถูกผมแก้จนกลายเป็นต้องแก้ปัญหาให้ครอบครัวคนอื่นเขาด้วยแก้ปัญหาให้บริษัทรถด้วยเวลาเขา
อืม
ค่ะ
มีปัญหามาถามผมหมดทุกอย่าง
ค่ะ
เออ
ตอนนี้ เป็นที่ปรึกษาเขาด้วยใช่ไหมแล้วเราต้องสามารถตอบโจทย์เขาได้ด้วย
อืม อืม
ค่ะ
ใช่ไหมในสิ่งที่เรารู้มา
เมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามานะคะเราก็จะเห็นนะคะจะมีพิพิธภัณฑ์รถอะไรอย่างนี้
อ่า เออ เออ อ่า
มีหลายรุ่นหลายแบบมากเลยเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะเบรกหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมรถนะคะพิพิธภัณฑ์รถค่ะกับรายการ
อืม ครับ
CEO ซี้
ซีเปอร์ครับ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์รถหรือว่าของสะสมของคุณปราจีนค่ะโอ้โหจะบอกว่าพี่ต่างค่ะเข้าไปก่อนแล้วงั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะนี่แค่เบาๆนะส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งอยู่กรุงเทพค่ะ พี่ต่างคะ
โอ้โหว่าไงจ๊ะเมจิต้องบอกว่านี่คืออุทยานรถยนต์เพราะอะไรรู้ไหม มันมีรถยนต์เนี่ยโดยเฉพาะรถเบนซ์เนี่ยมีย้อนยุคไป 40-50 ปีมีให้ดูหมดเลย แล้วพวกนี้ถามจริงพี่มีโอกาสนั่งสักกี่หนเนี่ย
ก็ทุกคันผมต้องนั่งหมดมานั่งที่นี่เขาใหญ่
เหรอ เออ
บางทีตอนเช้าก็ขับไปบางทีกลางคืนขับออกไป
เออ
มา
ไป ทานอาหารบ้าง
มีวิ่งเยอะเลย
อันนี้เป็นรถที่ผมเคยแข่งปี 1969 จากเวียงจันทร์ไปสิงคโปร์
นี่แหละคือโคล่ารุ่นแรกๆเลยหรือเปล่า
ครับ ครับ
ไม่มีมูลค่าแล้วใช่ไหมคะ
ผมได้รางวัลที่1ในรุ่นแล้วที่2 OR ได้มาประมาณตอนนั้นรู้สึกจะ 4,000 เหรียญมั้ง
โอ้ยสมัยนั้นเยอะมากนะ
4,000 เหรียญสิงคโปร์ตอนนั้นครับ
อืม ก็นี่สำหรับเด็กขับเปล่าครับพี่
ที่ ผู้ใหญ่ขับ
เหรอทำไมมันเล็กขนาดเนี้ย
ใช้ ในสนามแข่งรถเวลาทีมแข่งไปใกล้ๆอะไรพวกนี้เขาใช้ขี่ในหมู่บ้านแล้วขี่ไปตามทีมแข่งพวกนี้ครับ
วิ่งได้เร็วนะรถมันเล็กมากนะ
นี่ เจ้าของอู่อยู่นะเจ้าของอู่
นี่เจ้าของอู่เจ้าของอู่
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตชม
โอ้โห โอ้โห
เออเป็นไงล่ะ
โอ้โหทำได้เนียบมากเลย
อุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
พวกนี้มีฝีมือมากนะพวกหุ่นขี้ผึ้งเนี่ย
ไว้พี่เก็บรถนี่ใครเข้ามาสะดุ้ง
เอ้ามีคนอยู่ก็ไม่บอกอย่างนี้
มีคนอยู่ไม่บอกบางทีเด็กๆเข้ามายังยกมือไหว้ นี่เวลามีอะไรก็มานั่งคุยกันตรงนี้จะมาอยู่ใกล้กับรถด้วย ใช่ไหมฮะ
นี่ภรรยาพี่ตุล พี่กบเนี่ยนักร้องนะเนี่ยนักร้องสุนทรภรณ์
โอ้ยสวยจังเลย
นักร้องเพลงสุนทรภรณ์ใช่ไหมพี่
ครับ อย่างที่บอกทีแรกว่าผมทำงานหนักไงแล้วเสร็จแล้วช่วงที่พักเนี่ยผมจะมาแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยอยากเข้ามาใกล้ธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่ไหมพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็โอเค
ครับ
ใช่ไหมเราก็ได้พักผ่อนได้อะไรแล้วก็เราก็ได้มาปลูกต้นไม้ทำอะไรพวกนี้มามันก็มีความสุขตรงนี้
ครับ
ใช่ไหม
ทีนี้พูดถึงธุรกิจเยอะๆเนี่ยตอนนี้ลูกเข้ามาดูแลเยอะไหมครับมาช่วยดูแบ่งเบาภาระไหม
ก็ผมมี ลูกชาย2 คนหลานชายคนที่มาทำหน้าที่แทนผมนะ
อ่า อ่า ฮะฮะ
ก็อายุก็หลานชายอายุ50ลูกชาย40อีกคนนึงเขา38
ครับ อ่า
ก็3 คนไปหัวเรี่ยวหัวแรงใช่ไหมมาดูช่วยงานมอเตอร์โชว์บ้างช่วยงานทีวีช่วยหนังสือลงพิมพ์อะไรพวกนี้
อ่า ครับ
อืมค่ะ
ก็รู้สึกจะครบวงจรพอสู้กันไหวเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรองรับเรื่องของ
อืม อืม
ยานยนต์และเรื่องของงานพวกนี้
ครับครับ
เราจะต้องทำงานมอเตอร์โชว์เราเนี่ยเป็นมอเตอร์โชว์ของอาเซียนเลยตอนนี้ความจริงมันก็เป็นอยู่แล้ว
ครับ อ่าโอ้ อืม
ค่ะ
แต่จะประกาศให้ทางอาเซียนเขายอมรับเราจะเป็นศูนย์กลาง ของงานมอเตอร์โชว์ด้วยของอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วย
อืม พี่ตุ่นเนี่ยเป็นคนที่มอง vision ไกลมากจาก33ปีย้อนมาถึงวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อที่เราคิดไม่ถึงว่ามันจะมาขนาดนี้ ตรงนั้นใช้แรงบันดาลใจอะไรบ้าง
ก็ ไม่ใช่แรงบันดาลใจก็คือผมเป็นคนไทยคนหนึ่งใช่ไหมเราเกิดในพื้นแผ่นดินนี้
อืม
มันเหมือนเราเป็นหนี้แผ่นดิน
อืม
ใช่ไหมเราเติบโตตรงนี้ได้มาเนี่ยแล้วก็แผ่นดินนี้เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข
อืม อืม
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหม
ครับ
ว่าผมเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยก่อนผมจะตายไปเนี่ยผมจะทำอะไรให้กับแผ่นดินนี้ได้บ้าง
ครับ อื คุณผู้ชมครับชมรายการนี้วันนี้เนี่ยคุ้มจริงๆและได้ความรู้มากๆเลยนะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณปราจีนเอี่ยมลำเนาด้วยขอบคุณนะค
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันค่ะ
ครับ
ทุกวันอาทิตย์ที่ 2 และที่ 4 ของเดือนค่ะ กับรายการ CEO
เสียซีเปครับ
ค่ะ วันนี้เราทั้ง 3 คนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับเราฝันได้แล้วก็ต้องไปให้ถึงแต่ต้องใช้ระยะเวลาความฝันของท่านนี่ ไม่ต้องไปบอกใครกันเลยครับจดบันทึกไว้แล้วมาสำรวจดูว่าที่ผ่านมานะครับทำไปถึงแค่ไหนแล้ว แล้วท่านทำต่อไปอย่างไรนะครับอุปสรรคย่อมมีแต่ท่านต้องมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็เข้มแข็งอดทนแน่นอน นะครับ กับความฝันนั้นของท่านแล้วท่านจะประสบความสำเร็จ
ค่ะวันนี้พบกับใครคะพี่ตัง
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมและไอซ์ไปพบกับดร.พวงเพชรชุนมณี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณตังคุณไอซ์ ในรุ่นนี้จะมีแค่4องค์ก็ท่านเจ้าวาดที่วัดศรีสะทองเป็นองค์ที่อัญเชิญมาที่นี่มาเบิกเนตรที่นี่ค่ะ ดิฉันคิดว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตประสบผลความสำเร็จได้ก็คือทุกคนต้องมีธรรมะในจิตใจนะคะสามารถที่จะดำเนินชีวิตในแนวทางที่ถูกต้องเพื่อจะให้เกิดความสุขและก็ความเจริญรุ่งเรืองกับชีวิต